มีคนบอกผมว่าโปรเจกต์นี้คงทำไม่ได้ในสังคมไทย ผมไปโพสต์เอาวิดีโอต่างประเทศมาโพสต์ว่าถ้าเกิดผมจะทำอย่างเงี้ยจะจะทำได้ไหม คนจำนวนมากที่มาคอมเมนต์เนี่ยสองร้อยคอมเมนต์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคอมเมนต์บอกว่าทำไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้ คือผมผมต้องบอกแบบนี้ฮะผมต้องเล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์ก่อน ว่าคอนเซปต์ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นคอนเซปต์ที่เป็นตู้ชุมชน ที่ดูแลโดยชุมชน นะครับเอ่อเป็นตู้ถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศในโครงการ Little Free Pantry เนี่ยนะครับที่ผมได้รับแรงบันดาลใจเข้ามาเนี่ยนะครับของคุณเจสสิก้าแมคคลาดเนี่ย มันเป็นตู้ไซส์เล็กมากนะไซส์จะเท่ากับตู้ยาสามัญประจำบ้านแค่นั้นเล็ก แล้วก็เขาจะใส่ของไม่เยอะและของที่เขาใส่เนี่ยจะเป็นของที่คละแบบกัน จะไม่ได้ใส่แบบทีเดียวบะหมี่กึ่งที่ยี่สิบห่อหรือว่าเอ่อปลากระป๋องทีสามแพ็คจะไม่ใช่แบบนั้นจะเป็นแค่ใส่อย่างละอันสองอันนะครับแล้วก็ เขาจะซอยย่อยเป็นตามชุมชนคือชุมชนดูแลรักษาตู้กันเอง มีคนบอกผมว่าโปรเจกต์นี้คงทำไม่ได้ในสังคมไทย ผมไปโพสต์เอาวิดีโอต่างประเทศมาโพสต์ว่าถ้าเกิดผมจะทำอย่างเงี้ยจะจะทำได้ไหม คนจำนวนมากที่มาคอมเมนต์เนี่ยสองร้อยโพสต์เอ่อสองร้อยคอมเมนต์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคอมเมนต์บอกว่าทำไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้ แต่ว่าวันนี้เราก็พิสูจน์มาแล้วว่า ความมีน้ำใจของคนไทยคุณลองคิดดูนะว่า ตู้เนี่ยใช้เวลาแพร่ระบาดทั่วทั้งตู้แห่งน้ำใจเนี่ยมันใช้เวลาแพร่ระบาดทั่วทั้งเมืองไทยในเวลาแค่เจ็ดวันน้อยเอ่อเร็วกว่าโควิดด้วยซ้ำไปแสดงว่าสิ่งที่ระบาดเร็วกว่าโควิดเนี่ยคือน้ำใจคนไทยคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วหลายๆวิกฤตเรารอดได้เพราะว่าคนไทยรู้จักการให้แล้วก็มีน้ำใจต่อกัน มีหลายคนครับที่มาขอบคุณตู้นี้คงจะเห็นภาพที่คนไหว้ตู้เพราะไม่รู้เพราะไม่รู้จะไหว้ใคร คนไหว้ตู้ คนไหว้กล้องข้างๆตู้ แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์หนึ่งของของตัวตู้นี้เลยเดี๋ยวไปดูก็ได้ครับ นั่นก็คือตัวสมุด สมุดเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างคนรับกับคนให้ ผมไม่แน่ใจว่าในตู้ หกร้อย กว่าตู้มีหรือเปล่า แต่ใน ห้า ตู้แรกของผมมันมี เป็นตู้เป็นสมุดที่ระหว่างคนรับกับคนให้ได้เขียน ได้เขียนซึ่งกันและกัน อันนี้จะเป็นการถ่ายทอดความรักเพราะตู้ตู้ปันสุขมันคือตู้แบ่งปันความสุข เราจึงถ่ายทอดให้สองผู้ให้ผู้รับเนี่ยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันผ่านตัวสมุดตรงนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยมันถูกฉายซ้ำ มันถูกฉายซ้ำฉายซ้ำจนเรารู้สึกว่ามันเยอะแต่เอาจริงๆเอาสืบจริงๆมันก็มันก็มีอยู่แค่จำนวนหนึ่งครับในบรรดา หกเจ็ดร้อยตู้ จริงๆคนที่มารับที่รับแบบ พอเพียงรับแบบพอดีจริงๆอ่ะผมว่าหกเจ็ดร้อยตู้น่าจะมีคนรับแบบพอเพียงพอดีเป็นพันเป็นหมื่นคน แต่ว่ามันก็มีภาพอย่างนั้นนะฮะโผล่มา ทำให้เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจเท่านั้นเองแต่ผมอยากจะบอกว่าคนที่คิดจะทำความดีนะครับ จิตกุศลของคุณที่คิดจะทำความดีคิดจะให้เป็นจิตที่ดีแล้ว นะจิตที่แล้วอย่าให้อย่าให้จิตของคุณที่คิดจะให้เนี่ยเสียกำลังใจเพราะภาพไม่ดีเพียงแค่ไม่กี่ภาพ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคนที่ ทำพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยมันก็มองได้ในหลายมิติ อาจจะหนึ่งเป็นคนที่เขา ขัดสนจริงๆบางทีผมเคยเจอคนที่เขาเขาหยิบไปจำนวน มากๆแต่ผมถามเขาเขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยเขามีลูก สามสี่ คนลำพังลูกก็ สามสี่ คนแล้วนะครับแล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็ มี ภรรยาดังนั้นเขาหยิบไปหลายๆซองเนี่ยก็เราบอกแค่ว่าหยิบ หยิบแต่พอดีแต่เราไม่เคยได้บอกว่าพอดีของเราเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันครับว่าพอดีถ้าบ้านเขามีหลายปากบ้านเขามีหลายคน หยิบแต่พอดีอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างอย่างสองพ่อลูกที่เป็นข่าวดราม่าคุณก็ดูว่าเขาแต่งตัวแบบนั้นน่ะเขาก็น่าจะลำบากจริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาลำบากมากกว่านั้นผมยังจะกะว่าจะซื้ออะไรให้เขาเพิ่มด้วยซ้ำไปลักษณะแบบนั้นกับสองคนอีกประเภทหนึ่งคือก็ไม่ได้ลำบากแต่ก็อยากจะเอาเยอะๆไว้ก่อนเพราะว่ากลัวเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นอย่างนี้อีกหรือเปล่าก็โกยไปก่อนก็เป็นไปได้ สามที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเภทคนที่อยากลองของ เอ๊ะโลกสวยกันนักใช่ไหม เขาว่าจะไม่มีลองสักหน่อยดีกว่าวะ ชวนเพื่อนๆตะเวนกวาดตากวาดกวาดกวาดครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วจะบอกว่า สังคมก็จะเป็นสังคมในชุมชนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคนสอนเองว่าเอ่อเขา ก็ต้องคอยปรามคอยดูคอยเช็คเอง ว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะมาทำอย่างนี้ในสังคมมาทำอย่างนี้ในชุมชนเราไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดคนเห็นไปเนี่ยต่อไปตู้นี้จะไม่มีคนมาใส่อีกแล้วเพราะหมดศรัทธาชุมชนดูแลชุมชนเอง แล้วก็สำหรับคนที่จะมารับผมก็อยากจะบอกว่าก็ให้รับแต่ความพอดีเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนให้เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ให้นะ เขาไม่ได้มีหน้าที่เติมของในร้านสะดวกซื้อนะครับเขาก็ให้ต่อเมื่อเขาศรัทธาดังนั้นถ้าเกิดคุณทำให้ศรัทธาเขาหมด เขาก็จะไม่ให้มันเหมือนนิทาน ห่านกับไข่ทองคำอะครับถ้าวันนี้ ห่านยังอยู่หมายถึงว่าความศรัทธาในการให้ยังอยู่ คุณก็ยังมีไข่กินทุกวันมีไข่ทองคำกินทุกวันแต่ถ้าเกิดวันนี้ ห่านไม่อยู่แล้วคุณคว้านท้องห่านห่านตายแล้วเพราะคุณอยากจะได้เยอะๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีห่านคุณก็จะไม่มีของที่จะกินได้ครับ ผมเชื่อผมมีความเชื่อแบบนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนในชุมชนเนี่ย รู้จักของการให้ได้ลิ้มรสความรู้สึกของการให้ แล้วเข้าใจการให้เนี่ย ปัญหาในชุมชนเองเนี่ยมันจะลดน้อยลงลองคิดดูถ้าเกิดทุกคนเนี่ย เป็นทั้งผู้ให้เป็นทั้งผู้รับเนี่ยปัญหาขโมยขโจรมันลดลงอยู่แล้วครับปัญหาต่างๆในสังคมมันลดลงผมถึงบอกว่าถ้าคุณอยากที่จะให้คุณไม่ต้องไปให้ตู้ไหนไกลครับให้คุณหาให้ตู้ใกล้บ้านถ้าตู้ใกล้บ้านคุณยังไม่มีคุณก็ตั้งเองเลยเป็นตู้ชุมชนของคุณเพราะถ้าคุณสามารถทำให้คนในชุมชนของคุณเนี่ยรู้จักการให้ได้ชุมชนของคุณเนี่ยจะเป็นชุมชนที่น่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวคุณแล้วก็ลูกหลานด้วยครับ